สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critics ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ
เอกวิทย์สู้กลับไม่ยอมไอ้โม่งขอให้พ้นประธานสอบชั้น 14 ยามทักษิณอยู่ไม่ถึงปี 70 ช็อกออกนอกประเทศไม่ได้โดนศาลยึดพาสปอร์ตจากการยืนยันของนายทักษิณค่ะจะไม่มีการยุบสภาพร้อมกับจัดการกับขาประจำขณะที่หลายฝ่ายก็มีการประเมินค่ะเกิดจากอาการเครียดแล้วก็การกดดันเพราะคดีชั้น 14 งวดเข้ามาทุกขณะที่ผลสอบของปปช.และแพทยสภาท่ามกลางกระแสค่ะความพยายามที่จะวิ่งล็อบบี้ล้มคดีล่าสุดค่ะวันนี้วันที่ 26 ธันวาคมนายจุติพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนได้มีการ Facebook Live เมื่อวันที่ 25 ธันวาคมโดยมีเนื้อหาบางช่วงว่านับตั้งแต่ต้นปี 2568 ให้จับตาดูวันที่ 15 มกราคมที่แพทยสภาขีดเส้นตายให้แพทย์รักษานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีชั้น 14 ส่งรายงานการรักษามาตรวจสอบการเอื้อหนีติดคุกแล้วยังต้องติดตามผลตรวจสอบของปปช.กรณีชั้น 14 และกกต.ยังมีการขยับอย่างมีนัยสำคัญในการสอบสวนการครอบงำพรรคการเมืองจุดตายนั้นยังอยู่ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในฐานะเป็นผู้พิพากษาลงโทษจำคุกนายทักษิณในคดีทุจริตคอร์รัปชันแม้ทักษิณได้รับพระบรมราชโองการอภัยลดโทษเหลือ1 ปีแต่ไม่ปรากฏได้รับโทษสักวันฉะนั้นเรื่องนี้จะเป็นคดีประวัติศาสตร์ของไทยเมื่อความอยุติธรรมตำหน้าตำตาคนไทยทั้งประเทศยังสามารถที่จะเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ดังนั้นกรณีนี้จะเป็นอุทาหรณ์ที่ใหญ่มากนายจตุพรค่ะยังมีการกล่าวถึงการขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงเลือกนายกอบจ.ว่าขอให้นายทักษิณหาความสำราญได้เต็มที่เพราะไม่รู้ว่าหากสภาอยู่ยาวครบวาระในปี 2570 นายทักษิณจะได้อยู่หาเสียงเลือกสสหรือไม่แต่ตนไม่เชื่อสภาจะอยู่ถึงปี 2570 ปัญหาจะประเดประดังใส่ทักษิณช่วงต้นปี 68 กรณีนายกิติรัตน์ ณ ระนองขาดคุณสมบัติเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติต้องมีคนรับผิดชอบเพราะกระทรวงการคลังในฐานะผู้เสนอชื่อให้คณะกรรมการสรรหาคัดเลือกย่อมเข้าขอบเขตข้อกฎหมายต้องถูกตรวจสอบจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองรวมทั้งยังลามโยงไปผูกพันกับกรณีนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแต่งตั้งบุคคลต้องห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยนายจตุพรกล่าวอีกว่าสิ่งที่น่ากังวลในกรณีของปปช.ที่จุดแข็งการตรวจสอบชั้น 14 อยู่ที่มีประธานอนุกรรมการตรวจสอบคือนายเอกวิทย์ วชวันคุอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะศาลฎีกา ซึ่งเป็นคนหนึ่งในปปช.ชุดใหญ่และยังรับผิดชอบสำนวนการสอบสวนชั้น 14 ในปปช.ชุดใหญ่ด้วยดังนั้นย่อมทำให้มีบางคนพยายามที่จะแทรกแซงล้วงลูกถ้าใครจะเปลี่ยนดำเป็นขาวแล้วต้องเปลี่ยนนายเอกวิทย์ออกจากผู้รับผิดชอบสำนวนสอบสวนชั้น 14 เพื่อให้คนอื่นทำหน้าที่แทนแม้ไม่ถึงขั้นเปลี่ยนดำเป็นขาวหรือล้มคดีก็ตามแต่การดึงเวลาให้ผลการสอบสวนล่าช้าก็มีผลตามความต้องการของขบวนการไอ้โม่งแล้วมีความพยายามของไอ้โม่งได้มีการวิ่งเต้นทาบทามขอให้คุณเอกวิทย์สละตำแหน่งเพื่อให้รักษาการประธานปปช.ได้ตั้งคนใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่แทนดังนั้นขอให้หยุดการกระทำเสียเถิดเพราะอีกไม่กี่เดือนก็จะพ้นวาระอยู่แล้วยิ่งดิ้นรนมากเท่าไหร่ก็จะไม่เป็นผลดีต่อชีวิตในบั้นปลายและชีวิตควรมีความพอเพียงกันเสียบ้างทั้งนี้นายจตุพรค่ะยังมีการระบุว่ากรณีชั้น 14 แม้ปปช.ชุดใหญ่มีมติเป็นเอกฉันท์ให้คณะกรรมการปปช.เป็นกรรมการไต่สวนแต่ก็ยังมีการดิ้นรนไม่หยุดโดยต้องการที่จะเปลี่ยนตัวนายเอกวิทย์จากผู้รับผิดชอบสำนวนไต่สวนซึ่งเรื่องนี้ต้องเกิดจากความสมัครใจของนายเอกวิทย์ที่จะสละการทำหน้าที่ด้วยดังนั้นความต้องการของไอ้โม่งยังไม่สมประสงค์ขอส่งเสียงไปถึงปปช.บัดนี้บ้านเมืองเสียมากมายต้องรู้ว่าความลับไม่มีในโลกเสียงที่หลุดออกมานั้นต้องการให้ปปช.เดินไปในทิศทางที่ถูกต้องเป็นธรรมปราศจากการครอบงำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอำนาจหรือผลประโยชน์ดังนั้นระยะเวลาไม่กี่เดือนที่เหลือควรทำในสิ่งที่ดีงามอย่างน้อยที่สุดเป็นตำแหน่งที่ได้รับการโปรดเกล้าฉะนั้นจะต้องทำหน้าที่ถูกต้องกับชาติบ้านเมืองการจะเปลี่ยนผิดเป็นถูกโดยเอาองค์กรไปแลกและทำให้ประเทศเสียหายนั้นต้องหยุดยั้งการกระทำเสียเถอะส่วนการยกเลิกกำหนดการนายอันวานายกมาเลเซียนัดคุยกับนายทักษิณที่เกาะลังกาวีในวันที่ 26 ธันวาคมนั้นนายจตุพรค่ะกล่าวว่าสะท้อนถึงการออกนอกประเทศของนายทักษิณมีปัญหาเพราะต้องคดีมาตรา 112 และเงื่อนไขประกันตัวห้ามเดินทางออกนอกประเทศอีกอย่างศาลยึดหนังสือเดินทางระหว่างประเทศไว้ด้วยอาจเป็นเพราะเคยมีพฤติการหลบหนีคดีนานถึง 17 ปีดังนั้นแสดงว่าการออกนอกประเทศเป็นเรื่องยากของนายทักษิณ ทักษิณก็มีความสามารถปรากฏอยู่เช่นกันแต่วันนี้เรื่องยากที่สุดคือต้องการออกนอกประเทศแต่ช่วงอยู่ต่างประเทศเมื่อ 17 ปีที่แล้วการหาหนทางกลับมาประเทศเป็นเรื่องยากที่สุดดังนั้นจึงเป็นเรื่องชีวิตกลับตาลปัตรเท่านั้นเอง
สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critic ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ
วิษณุอีกแล้วรับรองเศรษฐพุทธนั่งที่ปรึกษานายกไม่ใช่ตำแหน่งการเมืองสุดท้ายโป๊ะซ้ำรอยกิติรัตน์งานนี้ใครผิดติดคุกจากที่มีการรายงานคณะกรรมการกฤษฎีกาลงมติกรณีนายกิติรัตน์ขาดคุณสมบัตินั่งประธานบอร์ดแบงก์ชาติโดยมีการนำไปเทียบเคียงค่ะกับนายเศรษฐพุทธซึ่งก็เป็นที่ถกเถียงกันว่าเรื่องนี้2มาตรฐานหรือไม่ และจะมีผลอะไรเกิดขึ้นตามมา โดยเมื่อวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ เว็บไซต์กรุงเทพธุรกิจได้มีการเผยแพร่ข้อมูลถึงกรณีของนายกิติรัตน์ไว้ว่าแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาได้มีการทำหนังสือตอบคำถามนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่มีการสอบถามเรื่องคุณสมบัติของนายกิติรัตน์ ณ ระนองอดีตรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับการเสนอชื่อจากคณะกรรมการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.คณะกรรมการกฤษฎีการะบุชัดว่าแม้ว่านายกิติรัตน์จะดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาทางการเมืองในตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีแต่ไม่รับเงินเดือนแต่ตำแหน่งนี้เท่ากับตำแหน่งทางการเมืองทำให้มีความสุ่มเสี่ยงที่จะขาดคุณสมบัติการอธิบายด้วยว่าในความเข้าใจของสังคมที่ระบุว่าตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นนักการเมืองเป็นการตีความจากการอธิบายของดร.วิษณุเครืองามอดีตรองนายกรัฐมนตรีเท่านั้นแต่เมื่อดูจากข้อกฎหมายแล้วตำแหน่งนี้เท่ากับเป็นนักการเมืองทั้งนี้ทีมข่าว The Critics ค่ะจึงมีการตรวจสอบเพื่อเทียบเคียงกรณีของนายเศรษฐพุทธก็พบข้อมูลที่เป็นไทม์ไลน์ดังนี้วันที่ 21 มีนาคม ปีพ.ศ. 2562 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีจำนวน 6 รายโดยหนึ่งในนั้นปรากฏชื่อนายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธพร้อมกับมีการระบุคณะที่ปรึกษาดังกล่าวมีหน้าที่ในการให้คำปรึกษาและพิจารณาเสนอความเห็นหรือข้อเสนอแนะต่างๆตามที่นายกมอบหมายโดยให้ส่วนราชการสนับสนุนการดำเนินงานของที่ปรึกษานายกตามที่ได้รับการร้องขอ 29 กรกฎาคม 2563 มีรายงานข่าวแจ้งว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.มีมติเห็นชอบให้นายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธดำรงตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่ตามที่นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเสนอชื่อและผลการสรรหาผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยของคณะกรรมการสรรหาที่มีนายรังสรรค์ศรีวรศาสตร์อดีตปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานรายงานผลการพิจารณามาให้รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพิจารณาแล้วโดยนายเศรษฐพุทธจะดำรงตำแหน่งผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยแทนนายวรไทยสันติประภพผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคนปัจจุบันที่กำลังจะหมดวาระในวันที่ 30 กันยายน 29 กรกฎาคม ปีพ.ศ.
2563 ในวันเดียวกันพลเอกประยุทธ์ได้มีการเปิดเผยถึงกรณีครม.มีมติเห็นชอบให้นายเศรษฐพุฒิดำรงตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่ว่าได้มีการเซ็นแต่งตั้งแล้วตามที่คณะกรรมการสรรหาผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเสนอชื่อขึ้นมาโดยคัดสรรจากคุณวุฒิคุณสมบัติการแสดงทัศนคติวิสัยทัศน์มีคะแนนมาอันดับหนึ่งไม่ใช่ตนกำหนดใครที่ไหนได้เขาเป็นคนรุ่นใหม่ต้องให้คนรุ่นใหม่ๆเข้ามาช่วยงานบ้างไม่อย่างนั้นทุกคนก็ไม่กล้ากันหมดต้องให้กำลังใจและสนับสนุนกันต่อไปซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องมีการประเมินกันอยู่แล้วตนก็ไม่ได้ไปก้าวล่วงอำนาจใครอำนาจของใครก็ไปว่ากันมาต่อมาวันที่ 10 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2563 นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงกรณีผู้สื่อข่าวถามว่านายเศรษฐพุฒิซึ่งเดิมเป็นที่ปรึกษานายกอยู่แล้วได้แต่งตั้งเป็นผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะต้องลาออกหรือไม่โดยนายวิษณุกล่าวว่าไม่ต้องเพราะไม่ใช่ตำแหน่งทางการเมืองเมื่อถามว่าอย่างนี้นายกจะต้องตั้งที่ปรึกษาใหม่มาแทนหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่ได้ลำบากไม่มีปัญหาอะไรแต่อยู่ที่นายกจะแต่งตั้งเข้ามาเพิ่มหรือไม่นั่นก็คือเหตุการณ์ที่ผ่านมาค่ะกรณีของนายเศรษฐพุฒิซึ่งก็มีการถูกนำมาพูดถึงและก็มีการหยิบโยงไปยังเคสของนายกิติรัตน์พร้อมกับมีคำถามว่างานนี้2มาตรฐานหรือไม่ แล้วใครที่ทำให้เกิดเรื่องราวเช่นนี้โดยแน่นอนว่าก็คงจะไม่พ้นที่พลเอกประยุทธ์จะถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายที่สนับสนุนนายกิติรัตน์หรือว่าพรรคเพื่อไทยสำหรับนายเศรษฐพุฒิค่ะทางทีมข่าว The Critics ตรวจสอบพบว่าเกิดเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2508 ซึ่งจะครบวาระตำแหน่งผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยในปีพ.ศ. 2568 โดยเจ้าตัวยืนยันว่าจะไม่ต่อวาระการดำรงตำแหน่งผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องของนายกิติรัตน์ก็คงจะเป็นไปตามการชี้ขาดแล้วแต่กรณีของนายเศรษฐพุฒิทางคณะกรรมการกฤษฎีกาจะอธิบายเรื่องนี้กับสังคมอย่างไรและหากเป็นไปในแง่ร้ายนั่นคือนายเศรษฐพุฒิอาจจะเป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติตั้งแต่แรกและจะมีผลย้อนหลังหรือไม่อย่างไรโดยเฉพาะเนติบริกรอย่างวิษณุที่ทำงานมาหลายรัฐบาลในฐานะมือกฎหมายจะตอบเรื่องนี้อย่างไรและต้องร่วมรับผิดชอบหรือไม่